ครับสวัสดีครับวันนี้มาแจกสูตรทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นพะโล้นะครับผมสูตรเข้มข้นนะครับหอมนะครับหอมชวนรับประทานเลยนะครับก็แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผมเรียกว่าไม่หวงสูตรกันเลยนะครับนี่ครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับผม สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับทำอาหารให้อร่อยนะครับผมไว้ใจต้อม ชาแนล53นะครับมาดูกันนะครับว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับผมก็จะใช้ส่วนสะโพกไก่นะครับผมแล้วก็ตีนไก่นะครับเลือกเอาตีนใหญ่ๆหน่อยนะครับอันนี้ขออนุญาตพูดภาษาบ้านๆนะครับผม ต้นหอมผักชีนะครับส่วนผมก็จะใช้เส้นหมี่ไวๆนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะครับน้ำตาลกรวดผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็เห็ดหอมแห้งนะครับแช่น้ำไว้ให้นิ่มนะครับผมแล้วก็มีทั้งข่าและทั้งขิงแก่นะครับผม แล้วก็ส่วนของสามเกลอนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยขาวพริกไทยเม็ดนะครับผม แล้วก็จะมีลูกผักชีด้วยนะครับพริกหอมนะครับผมผงพะโล้นะครับป๋อยกั๊กนะครับเครื่องพะโล้อะไรประมาณนี้นะครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรก็มีอะไรต่อจะบอกนะครับก็จะมี พริกเหลืองนะครับ พริกเหลืองนะครับล้างขยำด้วยเกลือนะครับให้สะอาดนะครับเราจะทำพริกน้ำส้มนะครับแล้วก็มาต้มไก่นะครับ ต้มตีนไก่นะครับใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับน้ำเดือดๆนะครับใส่ไก่ลงไปให้หมดเลยครับตีนไก่นะครับต้มให้ไก่มีความรู้สึกนุ่มและเปื่อยนะครับ จากนั้นค่อยช้อนขึ้นนะครับ นะครับพอเปื่อยแล้วก็ช้อนขึ้นนะครับจากนั้นก็มาโขลกสามเกลอนะครับ ก็มีกระเทียมพริกไทยขาวดำครับแล้วก็รากผักชีนะครับโขลกพอหยาบหรือว่าละเอียดนะครับตามเราชอบนะครับ นะครับผมนี่ครับได้ที่แล้วนะครับ ครับมีแรงเท่าไหร่นะครับใส่ไม่ยั้งเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ก็จะได้อาหารที่อร่อยนะครับ นี่ครับวัตถุดิบนะครับถั่วงอกนะครับนะครับตีนไก่ที่เราต้มเปื่อยแล้วนะครับ นะครับทุกอย่างพร้อมเสร็จนะครับต้นหอมผักชีซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วัตถุดิบผมก็บอกหมดแล้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ น้ำส้มที่ เราล้างเมื่อสักครู่นะครับพริกเหลืองนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปปั่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วนะครับจากนั้นมาทำการคั่วเลยนะครับ ครับคั่วเครื่องพะโล้นะครับปล่อยกั๊กนะครับผมแล้วก็ข่าแก่แล้วก็ ผงพะโล้นะครับผมนะครับพริกหอมและผงพะโล้นะครับ ผัดลงไปให้หอมเลยนะครับผม หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับผัดช่วงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปดูในหม้อนะครับหม้อผมก็มี ใบเตยนะครับแล้วก็ใส่ น้ำตาลกรวดลงไปนะครับผม ใบเตยค่อยเอาตักขึ้นทีหลังนะครับอันนี้ก็ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนะครับผม แล้วก็เห็ดหอมนะครับที่เราแช่ไว้นะครับใส่ลงไปนะครับจะได้เปื่อยนะครับ มาดูขั้นตอนการผัดนะครับยังไม่เสร็จนะครับพอเสร็จแล้วครับก็ใส่หม้อลงไปเลยนะครับใส่ในหม้อลงไปนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ นี่ครับคนให้ดูเลยนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยนะครับซีอิ๊วดำซอสปรุงรสนะครับผมซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับสีสันจะเป็นอย่างนี้นะครับเข้มข้นนะครับหอมนะครับหอมของสมุนไพรนะครับที่เราใส่ไปนะครับแต่ละอย่างนะครับผม แล้วก็จากนั้นพอน้ำเดือดจัดนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ไก่ก็ล้างด้วยเกลือนะครับ 3-4 น้ำนะครับขยำขยำไปนะครับ สะอาดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตามด้วยตีนไก่นะครับที่เราต้ม นุ่มแล้วนะครับใส่ลงไปนะครับ เรียกว่า ปล่อยให้น้ำเดือดไปเลยนะครับปล่อยให้น้ำเดือดแล้วก็ค่อยๆหรี่ไฟนะครับจากนั้นมาเจียวกระเทียมไว้นะครับอีกหนึ่งเตานะครับ เจียวกระเทียมสำหรับราดนะครับสำหรับ ไว้โรยบนก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ใช้ไฟอ่อนนะครับค่อยๆเจียวไปนะครับ นี่ครับในหม้อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เปิดไฟอ่อนแล้วนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้ไก่นุ่มนะครับผมแล้วก็เปื่อยถึงข้างในนะครับ กระเทียมเรายังไม่เสร็จนะครับทำต่อนะครับอีกเตาหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอกระเทียมเหลืองก็ตักใส่ถ้วยไว้เลยนะครับพร้อมน้ำมันมันด้วยนะครับผมไม่ต้องทิ้งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับผม สวยนะครับสวยมากเลยนะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับลองทำ ทานดูนะครับในครอบครัวนะครับเวลาวันหยุดนะครับ รับรองครับอิ่มอร่อยกันได้ทั้งวันเลยนะครับคุ้มค่านะครับผม อันนี้ครับตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับสีสันน่าทานมากเลยนะครับ หอมมากเลยครับถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆผมนี่นะครับอยู่บ้าน ใกล้เรือนเคียงผมนะครับรับรองนะครับโอ้ยจะ มองหานะครับว่าเอ๊ะบ้านใครทำอะไรนะครับผม นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ข้างล่าง ก็จะเป็น ถั่วงอกลวกนะครับแล้วก็ตามด้วยเส้นหมี่นะครับแล้วก็ตักไก่นะครับวางเรียงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับตักราดลงไปนะครับผม ตอนนี้ก็มาเติมเครื่องปรุงนะครับ กระเทียมเจียวนะครับผมต้นหอมผักชีนะครับพริกน้ำส้มนะครับที่ทำไว้เองนะครับ ใส่พริกป่นน้ำตาลทรายนะครับน้ำปลานิดหน่อยนะครับนี่ครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ การันตีความอร่อยนะครับเป็นสูตรของผมนะครับผม ถ้าท่านจะดัดแปลงอะไรไม่ใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับผม ครับแต่ถ้าทำตามขั้นตอนผมนี่ รับรองครับคนในบ้านจะติดใจนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ติดใจด้วยนะครับ นะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับขออนุญาตทานนะครับผมสวัสดีครับ